รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ แน่นอนว่ากิจกรรมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ก็มีมาฝากกับคุณผู้ชม โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปลายปีที่ได้ไปสัมผัสอากาศหนาวกันในหลาย ๆ พื้นที่เลยนะคะ ก็เตรียมตัววางแผนการเดินทางกันให้ดีๆนะคะ เพื่อว่าจะได้ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขพร้อมกันนี้นะคะ เรื่องราวที่จะมาเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะคะ เราก็มีมาฝากเช่นเดิมไปรับชมกันเลยค่ะ
หนาวนี้ยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหน แนะนำสถานที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี เป็นเมืองเล็กๆ สงบ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมและเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่ชอบดอกไม้สวยงามก็คือแก่นมะกรูด ซึ่งจะตกแต่งพื้นที่ลานกว้างเป็นเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับไม้เมืองหนาว ดอกไม้งามแห่งขุนเขา แต่ละปีจะมีทีมจัดสลับสับเปลี่ยนแตกต่างกัน แต่รับรองว่าสวยทุกปี ปีนี้จัดให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปสวยๆรับลมหนาวตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2568 ถึง 31 มกราคม 2569 ซึ่งเส้นทางที่ไปชมดอกไม้ก็จะมีจุดแวะพักให้เราได้บันทึกภาพสวยๆ พร้อมตลาดสินค้าเกษตรชุมชน แนะนำว่าเตรียมรถมาให้พร้อมเพื่อบรรทุกของ เพราะผลผลิตทางการเกษตรของที่นี่ราคาถูกมาก ของสดคุณภาพเกินราคา อากาศเย็นแบบนี้มีไร่สตรอเบอรี่ให้เราเลือกซื้อเลือกเก็บเองจากไร่อีกด้วย และไม่พลาดรับสิริมงคลกันที่วัดถ้ำเขาวง มาชมวัดไม้เก่าแก่วิจิตรการตา ท่ามกลางภูเขาหินปูน เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทย4ชั้น มีใต้ถุนเป็นลานอเนกประสงค์ ขึ้นไปชมชั้นอื่นๆ ก็จะมีพระพุทธรูป รอยพระพุทธบาทจำลองให้เราได้กราบสักการะ เพราะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่นี่ทำให้เราได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย โดยเฉพาะหนาวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เส้นทางเชื่อมต่อกันสามารถไปชมต้นไม้ยักษ์บ้านสนำอายุกว่า 400 ปี เป็นต้นเสียงหรือต้นผึ้ง ตั้งตระหง่านท่ามกลางป่าหมากที่โอบล้อม ขนาดความกว้างใหญ่วัดโดยรอบราว 40 คนโอบเลยทีเดียว ในพื้นที่ยังมีตลาดสินค้าชุมชนมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาอีกด้วย อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยที่ได้รับรางวัลจากยูเนสโก เรามาชมผ้าทอโบราณที่ศูนย์ผ้าทอลายโบราณผาทั่ง สืบทอดกันมากว่า 300 ปี มีผ้าทอหลากหลายให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม และเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าทอที่มีจำหน่ายหลายรูปแบบสำหรับสถานที่พักก็มีรองรับหลากหลายเช่นกัน ทั้งรีสอร์ทขนาดเล็กโฮมสเตย์ที่ให้การรองรับอย่างอบอุ่น หากเดินทางกันเป็นกลุ่มคณะใหญ่ แนะนำที่ห้วยป่าปกรีสอร์ทบ้านหลังใหญ่ที่ยกให้เราพักผ่อนสังสรรค์กันเต็มที่ในราคาย่อมเยา อาหารอร่อยมากๆอีกด้วย เดินทางท่องเที่ยวครั้งใด สอบถามข้อมูลได้ที่ 1672 เพื่อนร่วมทาง
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
กระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดชลบุรีนำสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า 2,000 รายการลดสูงสุด 60% สินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่น้ำตาลทรายน้ำมันปาล์มข้าวหอมมะลิสินค้าโอท็อปสินค้าจากผู้ประกอบการ SME ผู้ประกอบการแฟรนไชส์ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาประหยัดระหว่างวันที่ 13-15 ธันวาคมนี้ณบริเวณลานกิจกรรมหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี
วันนี้เรามาอยู่ร่วมกันที่จังหวัดชลบุรี เราได้รวบรวมสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าไฮไลท์เพื่อลดค่าครองชีพ รวบรวมสินค้าจากผู้ผลิตมากกว่า 2,000 รายการ มีตัวแทนผู้ประกอบการจาก 7 จังหวัดเนี่ยได้นำสินค้าของตนเองนำมาจัดจำหน่ายผู้ที่กำลังมองหาของขวัญของชำร่วย กระเช้าของขวัญ ซึ่งท่านสามารถหาซื้อเลือกชมได้ภายในงานของเรา
ทั้งนี้เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพและเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้าเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการ 7 จังหวัดชายแดน
Gravity จัดงาน Global Playground Gravity Visionary 2026 ประกาศความสำเร็จเส้นทางธุรกิจเกมออนไลน์ 23 ปี Ragnarok Online ทะยานสู่เจ้าตลาดยอดขายเติบโต 396% ในช่วง 10 ปี ซึ่ง Gravity ได้ให้ความสำคัญคือการกระตุ้นผู้เล่น การขยายฐานแฟนคลับ รองรับหลายภาษา กลยุทธ์ขับเคลื่อนด้วย IP และการปล่อยเกมใหม่อย่างต่อเนื่อง นายโยชิโนริ คิตามุระ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Gravity กล่าวว่า ภารกิจของ Gravity คือการสร้างประสบการณ์การเล่นเกมที่น่าตื่นเต้นที่สุด และมุ่งมั่นที่จะส่งมอบความประทับใจให้ผู้คนทั่วโลกผ่านเกมของ Gravity มีเป้าหมายเป็นบริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์อันดับหนึ่งของโลก ปัจจุบันกำลังขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นธุรกิจออนไลน์ และการเข้าถึงผู้เล่นทั่วโลก พร้อมกันนี้ Gravity เตรียมเปิดตัวเกมใหม่อย่างยิ่งใหญ่ ให้ทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยครั้งสำคัญไปกับ Ragnarok ทั้ง 4 ซีรีส์ใหม่ในปี 2026 รวมถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเร็วๆนี้
บริษัทดนุเดชอุตสาหกรรมจำกัดผู้ผลิตถุงขยะแชมเปี้ยนเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุดบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลพร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ถุงขยะแชมเปี้ยนกลิ่นไมซันชายซึ่งเป็นกลิ่นพิเศษที่บิวกิ้นได้ร่วมดีไซน์ชูสโลแกนหอมหนาหูแน่นดีหอมดีเหนียวน่าดูสร้างจุดแตกต่างให้ทันสมัยขยายฐานลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่มากขึ้น
ถุงขยะแชมเปี้ยนก็อยู่กับคนไทยมานานแต่เขาก็มีแนวคิดที่จะเหมือนกับว่าพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์ตลอดถุงขยะมีกลิ่นมันก็จะทำให้เหมือนว่าสร้างบรรยากาศที่ดีในการอยู่บ้านด้วยมีโอกาสได้ร่วมพัฒนาด้วยกันนะฝากถุงขยะแชมเปี้ยนด้วยนะครับทุกคนทางแบรนด์แล้วเขาก็ concern ถึงเรื่องการความรักโลกอะไรต่างๆหรือว่าการลดขยะการแยกขยะอะไรต่างๆนะครับแล้วเขาก็มี Product ที่ตอบโจทย์สิ่งเหล่านั้นอยู่ด้วยรวมถึงฟังก์ชันอื่นๆที่มีหลากหลายแบบหลากหลายกลิ่นหลากหลายฟังก์ชันที่จะตอบโจทย์ทุกคนนะครับถ้าทุกคนจะซื้อถุงขยะอย่าลืมถุงขยะแชมเปี้ยนครับ
นอกจากนวัตกรรมผลิตภัณฑ์แล้วถุงขยะแชมเปี้ยนยังรณรงค์และทำแคมเปญเกี่ยวกับการแยกขยะเท่ากับลดขยะรวมใส่ใจสิ่งแวดล้อมอีกด้วย NCC เปิดงาน Cat Expo Thailand 2025 มหกรรมสินค้าสำหรับแมวที่ใหญ่ที่สุดของไทย เอาใจทาสแมวระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ มีผู้ประกอบการเข้าร่วมจัดแสดงสินค้ามากกว่า 250 บูธ ตอบโจทย์ที่หลากหลายครบวงจร ภายในงานมีการประกวดแมวที่สามารถเข้าร่วมได้ทุกสายพันธุ์ และยังได้สนุกกับกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างน้องแมวกับเจ้าของเล่นเกมชิงรางวัลอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโซนที่รวบรวมสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ให้เรียนรู้และชมความน่ารักกันอย่างเต็มอิ่ม
ปีนี้เป็นครั้งแรกที่เราแยกออกมาเลยเป็นเรื่องของ Cat Expo เพราะว่าเทรนด์ตลาดที่เรามองกันนะคะ ตลาดแมวเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมาก เราอยากจะสร้าง community ของคนรักแมวจริงๆ ให้คนที่เลี้ยงแมวเนี่ยอยากใช้คำว่าทาสแมวก็คือมานั่งคุยกัน เชื่อว่าไฮไลท์ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนเอาแมวออกมาจากบ้านได้
งานนี้สามารถดึงดูดผู้เข้าชมงานมากกว่า 30,000 คน สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า 120 ล้านบาท ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088 190 8889
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสาระที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับประโยชน์แล้วก็เพื่อจะได้ไปนำประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเดิม 6 นาฬิกาโดยประมาณทางททบ 5 กับวิถีธรรมวิถีไทยชมช่อง 5 อย่าลืมกดหมายเลข 5 นะคะ สวัสดีค่ะ